ครับมาชมไม้ครับผม สวัสดีครับ อันนี้สวนคุณปอนนะครับ สวัสดีครับคุณปอน
สวัสดีครับ
ครับผม
วันนี้จะพามาชมไม้ครับผม
รีวิว นี่
มีแต่ลีลาเด็ดๆครับวันนี้ไม้ใหญ่ครับ
ครับเริ่ม
สนใจต้นไหนเป็นพิเศษทักมาได้นะครับผม
ครับสนใจต้นไหนทักมาหา
ก๊อปรูปวงมาเลยครับผมเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูชัดๆครับ
น้องปอนได้เลย
วันนี้พุทธาล้วนๆครับวันนี้ขึ้น
ครับแตกแล้วครับผม
ขึ้นแต่พุทธาครับ พุทธา
ครับอีกสักพักหัวพ่อค้าจะแตกครับผม
<laughs>
<laughs> เกะกะเขา ครับพี่
ผา
ถ่ายยากมากพี่ต้นใหญ่ ต้นนี้ไม่มีราคาพี่ต้นนี้ ยังไม่กล้าขายครับผม เป็นหนุ่มหล่อของทางค่ายเราเลย ไม่หนุ่มแล้วล่ะครับ <laughs> แก่แล้ว
อาวุโส
ครับ ชอบเอ็นชอบบิด ชอบซาก
เอาออกมาอาบน้ำ
มีทุกทรงครับผม มีทุกไซส์ ครับ ก็มีอีกขนาดนึงครับผม เป็นขนาดกลางก็มีเยอะครับ ตัวนี้เด็ดมากเลยพี่ บิดเอ็น ครับประมาณนี้ ตัวนี้เจ้าเอเลี่ยนครับผม โหดไม่เบา
เรียบร้อย
ตัวนี้ใหญ่สุดครับ อ่าคุณปอนมายืนเทียบต้นไม้หน่อยดิ ครับ ประมาณนี้ครับผม ชอบ ผมชอบนะครับ พุทธผาใหญ่เนี่ย เขาจะโตช้ามากครับผม จะหาใหญ่แบบนี้ยากมากเลย ส่วนมากจะมีลีลาแล้วก็เล็กๆ ครับ
รุ่นใหญ่วันนี้ใหญ่สุดแล้ว
นี่ก็ใหญ่เหมือนกันครับ ครับ ประมาณนี้เลยพี่ แต่ต้นนี้ผมชอบมากเลย เขาดูดีครับผมต้นนี้
เรียบร้อย